จ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกันกับจุใจพาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้จุใจพาแซ่บจะพามาเฮ็ดขนมบวดหรือแกงมันแก๋วมันเทศจ้ะ เฮาก็เอามันแก๋วมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ปอกเปลือก พอปอกเปลือกมันแก๋วมันเทศเนาะจ้าเสร็จ เฮาก็เอามาล้างน้ำอีก ทีนี้เฮาจะมาเบิ่งน้ำปูนใสที่เฮาแช่ไว้เนาะจ้า แช่ไว้เกือบ 8 ชั่วโมงเลยจ้ะ นี่อย่างใสเลย เฮาก็จะมาเทใส่กะละมังส่วนที่มันใส เพราะว่าเฮาจะเอามันแก๋วมันเทศเฮาเนาะจ้า มาแช่น้ำปูนใสไว้ เฮาก็เทส่วนที่มันใสออกมาเด้อจ้า พอเฮากรองน้ำปูนใสแล้ว เฮาก็จะมาหั่นมันแก๋วมันเทศเฮาเนาะจ้า เทื่อนี้ เฮาก็หั่นตามใจชอบได้เด้อจ้า มันแก๋วมันเทศ อันนี้ก็จะหั่นแบบเส้นน้อยๆจ้ะ มันจะได้สุกเร็ว พอหั่นเสร็จแล้วเฮาก็เอามาแช่น้ำปูนใสเฮาไว้จ้า ทีนี้เฮาก็จะมาตั้งหม้อน้ำกะทิกันจ้ะ เฮาก็เอามันแก๋วมันเทศเฮาที่หั่นไว้แช่ในน้ำปูนใสไว้ก่อน เฮาก็มาตั้งหม้อน้ำกะทิ ก็ใส่น้ำเปล่าครึ่งแก้วจ้ะ แล้วก็หัวกะทิประมาณ 1 โลจ้ะ เพราะว่ามันแก๋วเฮาเยอะเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งปริมาณมันแก๋วเฮา มันเทศเฮา แล้วก็ใส่ใบเตยนำจ้ะ มันจะได้หอมๆ ทีนี้เฮาก็ใส่น้ำตาลจ้ะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวจ้ะ เฮาก็คนจนน้ำตาลมะพร้าวละลาย ใส่เกลือป่นนำเด้อจ้า พอเฮาตั้งหม้อน้ำกะทิเสร็จแล้ว ทีนี้เฮาก็จะมากรองเอามันแก๋วมันเทศเฮาออกจากน้ำปูนใสที่เฮาแช่ไว้เนาะจ้า เฮาก็กรองแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดจักสองน้ำจ้ะ แล้วก็มาพักไว้ให้มันแก๋วมันเทศเฮาสะเด็ดน้ำ หม้อกะทิเฮาเดือดแล้วจ้า ทีนี้เฮาก็จะมาใส่มันแก๋วมันเทศเฮาลงไปจ้ะ ในหม้อน้ำกะทิ ตอนแรกก็ค่อยใส่เนาะจ้า น้ำกะทิมันร้อนมันจะกระเด็นใส่มือ ทีนี้พอเราใส่ขึ้นมาสูงแล้วเราก็เททีเดียวเลยจ้ะ แล้วก็เอาทัพพีเนาะจ้า เขี่ยเขี่ยให้มันลงไปในน้ำกะทิให้หมด ทีนี้ก็ปิดฝาให้เดือดจ้า จ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามชูใจพาแซ่บเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจชูใจพาแซ่บในการทำคลิปมาให้รับชมครั้งต่อๆไปเด้อจ้า จ้า พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า